สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊มีโยคะอีกหนึ่งท่ามาฝากเพื่อนๆนะคะ เริ่มจากนะคะเราอยู่ในท่าแมว เราพยายามเช็คให้สะโพกนะคะกับหัวเข่าตรงกัน แล้วก็ไหล่ศอกข้อมือเราตรงกันนะคะ กระจายนิ้วมือกว้างๆ จากนั้นนะคะหายใจเข้าแล้วก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือ หายใจออกนะคะ เราโยกสะโพกไปทางด้านหลัง แขนตึงนะคะ เราเปิดปลายเท้าขวาขึ้น จากนั้นนะคะ เรากลับสู่ท่าเดิม แล้วเรากระดกปลายเท้าซ้ายขึ้นมานะคะ แล้วเราเอามือขวาไปจับปลายเท้าซ้าย สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกเราก้มลงพับลำตัว พยายามกดหน้าผากให้ติดพื้นนะคะ เราค้างท่าตรงนี้นะคะ สามลมหายใจเข้าออก จากนั้นนะคะ เราค่อยๆปล่อยปลายเท้าซ้าย เอามือวางไว้ข้างเท้านะคะ แล้วเราถอยเท้าขวากลับสู่ท่าแมวนะคะ คราวนี้เราจะสลับข้างนะคะ หายใจเข้าแล้วก้าวเท้าซ้ายให้ถึงมือ หายใจออกเราโยกสะโพกไปทางด้านหลัง เปิดปลายเท้าซ้ายขึ้นนะคะ พยายามให้แขนตึง จากนั้นเรากลับสู่ท่าเดิม กระดกปลายเท้าขวาขึ้น เอามือซ้ายจับปลายเท้าขวา สูดลมหายใจเข้านะคะ หายใจออกเราก้มลงพับลำตัว พยายามกดหน้าผากให้ติดพื้น ค้างท่าสามลมหายใจเข้าออกนะคะ จากนั้นนะคะเราค่อยๆวางปลายเท้าขวาแล้วกลับสู่ท่าแมวนะคะ ทำซ้ำนะคะสักสามรอบ